เอาล่ะเอาล่ะอย่าทะเลาะกันเลย เรามาแนะนำตัวกันดีกว่า ฉันขอคนที่คนแรก คนที่สอง งั้นฉันขอคนที่สาม
ฉันขอคนสุดท้าย
สวัสดี ฉันชื่อพันธุ์ฉันอายุสิบหกนี่หน้าฉัน สวยมาก เลิศแมนเตนสุดๆ
ก็งั้นงั้นน่ะ
พูดอะไรระวังปากด้วย สวัสดี ฉันชื่อเอม อายุสิบสามนี่หน้าฉัน น่ารักมาก น่ารักสุดๆไปเลย
ไม่เห็นจะสวยเลยฉันยังสวยกว่านางนี่ตั้งเยอะ
สวัสดี ฉันชื่อแป้ง ฉันอายุสิบห้านี่หน้าฉัน ทุกคนพูดพร้อมกันว่าหน้าตาดียกเว้นอิง
สวัสดีฉันชื่ออิงเอิมแม่เรียกไปกรอกน้ำอ่ะเดี๋ยวฉันมานะ ฮะในที่สุดก็ได้ภาพมาไปบอกไอ้พวกนั้นดีกว่า เอ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วไปนอนดีกว่า
เอาล่ะทุกคนก็จบ อี พี สองแล้วเดี๋ยวเขามาต่อ อี พี สามตอนบ่ายเด้อ